ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋อง
ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้มาพบกับเฮียยักษ์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้อยู่ค่าย พีจีนะฮะสาวถ้ำนะฮะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีต้องได้รับคำแนะนำนะจ๊ะหรือว่าจูงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันนะจ๊ะโอ้โห scatter เข้าพอดีฮะโอ้โห เป็นเรื่องฮะเป็นเรื่องทันทีเลยนะ มา มาดูกันโอ้โหสิบไม่มาว่าช่องสามยังไงขอแค่ตัวคุณมาก่อนแค่นั้น ขอแค่ตัวคุณมาก่อนโอ้โหไม่ไหลว่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปนะโอ้โหสวยงาม มาดิสิบโอ้โหไม่เอาอะไรสักอย่างจริงๆห้าหมดสุดท้ายอ่ะมาดูกันฮะว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่ โอ้โหทรงไม่ดีแล้วอ่ะทุกคนแบบนี้อ่าฮะมันแบบนี้นั่นเองนะทุกคนนะ เออ bet ละร้อยด้วยอ่ะเคยังไงโอ้โหไม่เอาอะไรสักอย่างเฮ้ยสามรอบสุดท้ายโอ้โหทรงแบบนี้นะ ไม่ค่อยจะไหวโอ้โหได้อยู่อ่ะมา โอ้โหไม่ไหลต่อว่ะทุกคน bet ละร้อยนะเนี่ยโอ้โห มาดิ โอ้โหเอาเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วสีฟ้ามาเข้ามาดิโอ้โหดอกนี้ฮะสองพันสอง หกร้อยแปดสิบบาทโอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ยไม้เดียวเอาเรื่องจัดโอ้โห โอ้โห ทีแรกนึกว่าจะเกลือเว้ย ไม่เอาไม่ทรงแบบนี้นะลนไปหมดแล้วทุกคนโอ้โห โอ้โหเท่าไหร่ห้าพันโอ้โหหมื่นสองโอ้โหหมื่นสองเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบบาท วันนี้ซื้อทองให้เมียได้เลยเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องมา ซื้อทองได้เลยเว้ยวันนี้อื้อหือกำไร ไม่อยากจะพูดไป ซื้อห้าพัน ถ้าได้ก็ได้นะครับอย่าทำตามเฮียเด็ดขาดนะทุกคนนะ เออ มา มาดูกันนะว่าซื้อไปห้าพันจะได้กำไรสักเท่าไหร่เฮ้ย โอ้โหเจมาเจมาหรือเปล่าเจมานะโอ้ยเป็นเรื่องแล้ว ยังไงโอ้โหไม่มีตัวไหลต่อไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เออ มา หาหมุนสุดท้ายนะความจริงก็ต้องเลิกแล้วนะ แต่เฮียขอฝืนต่อหน่อยละกันเอมา โอ้โหไม่มาโอ้โหเก่งว่ะ มายังไง โอ้โหมันไม่มีตัวไหลต่อนะสามหมุนสุดท้ายมาดูกันฮะว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห หมุนบ้าแบบนี้เอาไปให้พ่อมึงนะ โอ้โหเซ็งจั นะ อุ้ย โอ้ทุกคนซื้อห้าพันจ่ายมาสองพันหกแปดสิบบาท โอ้โหวันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วกันนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย